จะเป็นยังไงเมื่อเรื่องมาวุ่นวายในเวลา ห้าทุ่ม สิบสี่ นาที สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกอาชญากรรม เรื่อง eleven fourteen ปี สองพันสาม นำแสดงโดย คลาร์ก เกร็ก ฮิลารี สแวง เฮนรี่ โทมัส ราเชล ลี คุก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หนังเริ่มต้นที่แจ็ค เขากำลังคุยโทรศัพท์กับแฟน โดยบอกว่าให้เขาไปรับเธอก็ได้ จากนั้นก็ปฏิเสธตัวเองไม่ได้เมาก่อนเธอจะวางสายไป ขณะแจ็คกำลังขับรถ เมื่อนาฬิกาบอกเวลา ห้าทุ่ม สิบสี่ นาที จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างตกใส่หน้ารถของเขา ทำให้เขาตกใจ และพอตั้งสติได้เลยรีบลงไปดูจนรู้เขาชนคนเข้าให้แล้ว เมื่อแจ็ครู้ตัวเองขับรถชนคน ก็รีบโยนขวดเหล้าทิ้ง ทันใดนั้นก็มีรถขับผ่านมา เขาที่กลัวเลยรีบนำร่างชายคนนั้นมาซ่อน ก่อนจะออกไปหาคนขับที่ชะลอถาม เขาโอเคไหม นั่นเพราะหล่อนเข้าใจว่ากวางวิ่งตัดหน้ารถของเขา เขาเลยเอออตามหล่อน ส่วนหล่อนพอรู้เขาไม่เป็นไร และกำลังรอตำรวจ ก็บอกตัวเองเป็นเพื่อนกับสารวัตร จึงจะโทรไปเร่งให้ นั่นเลยทำให้เขาเครียดมากหลังสาวแว่นหรือคนขับขับรถออกไปแล้ว แจ็คที่รู้ตำรวจกำลังจะมาก็รีบนำร่างไปซ่อนไว้ที่กระโปรงท้ายรถ จากนั้นก็ไปนั่งรอตำรวจ ซึ่งยังไม่ทันจะได้หายเหนื่อย ตำรวจก็มาถึงพอดี ด้านตำรวจ ตำรวจสงสัยแจ็คดื่มหรือเปล่า เลยให้ลงมาทดสอบสติสัมปชัญญะด้วยการท่อง A ถึง Z จากหลังมาหน้า แม้จะยากและทำให้เขารู้สึกมึนเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ท่องได้สำเร็จตำรวจที่เห็นเขาไม่ได้พกใบขับขี่มา เลยเอาชื่อไปเช็ค จนรู้เขาถูกยึดใบขับขี่ เนื่องจากเมาแล้วขับ ดังนั้นจึงทำการจับกุมและจะยึดรถของเขา ทำให้เขาเครียดมาก ขณะตำรวจจับกุมแจ็คด้วย cable tie ก็บ่นคืนนี้วุ่นวาย กุญแจมือเลยไม่พอ ทันใดนั้นก็หันไปเห็นรอยเลือดจึงเปิดกระโปรงรถขึ้นดู แล้วพอเห็นสิ่งที่แจ็คทำก็โกรธ แจ็คเลยพยายามแก้ตัวก่อนจะรู้ ตำรวจคิดว่านั่นคือซากกวางที่เขาชนแล้วและจะเก็บเอาไปกิน ขณะแจ็คหยิบกรรไกรที่พกไว้ในกระเป๋าขึ้นมาตัด cable tie ตำรวจก็ไปรื้อดูซากกวางจนรู้นั่นไม่ใช่กวางแต่เป็นคนชื่อแอรอน จึงรีบแจ้งกลับไปที่ศูนย์จากนั้นก็จะนำตัวแจ็คไปขึ้นรถ ทว่าที่นั่งก็เต็ม ตำรวจจึงบอกให้ผู้ต้องหาขยับ แล้วในขณะที่กำลังถกเถียงกัน แจ็คที่ตัด cable tie ได้พอดีก็รีบวิ่งหนี ตำรวจจึงวิ่งตามไปจับแจ็ค โดยที่ผู้ต้องหาอีกสองคนที่เห็นทางสะดวกก็รีบหนีไป หลังแจ็คหนีมาได้สักพักก็ไปเจอสาวแว่น หล่อนที่จำเขาได้เลยชวนให้มาช่วยตามหาสามี เพราะออกไปดูกวางที่แจ็คขับชนแต่ยังไม่กลับมาขณะแจ็คเดินตามสาวแว่น หล่อนที่ดูเครียดก็เล่าให้ฟัง เมื่อกี้สารวัตรเพิ่งโทรมาบอกว่าลูกของหล่อนถูกรถชน แจ็คที่ได้ยินอย่างนั้นเลยตกใจ ส่วนหล่อนพอเห็นท่าทีของเขาก็คิดขึ้นมาได้ เขาคงไม่ได้ชนกวาง แต่เป็นลูกของหล่อน ดังนั้นเลยจะเข้าไปทำร้าย ทว่าตำรวจก็มาถึงพอดี จึงขัดขวางเธอ ส่วนแจ็คก็ได้โอกาสหนีไป หลังแจ็ควิ่งหนีมาถึงสุสานก็สะดุดลูกโบลิ่งล้ม นั่นเลยทำให้ตำรวจตามมาจับกุมเขาไว้ได้ แล้วเขาก็ได้รู้ด้วยว่าลูกของสาวแว่นที่ถูกรถชนนั้น จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายก่อนหน้านี้เวลา ห้าทุ่มเก้านาที มาร์คกับเอ็ดดี้ได้ไปรับจิมมี่ออกไปเที่ยว แล้วก็ก่อความวุ่นวายไปทั่ว ทั้งปาขวดใส่ป้าย ปาขนมใส่รถที่ขับสวนมา และเผาหนังสือเรียนทิ้ง จากนั้นสักพัก เอ็ดดี้ก็ปวดฉี่ แต่ยังไม่ทันที่มาร์คจะได้จอด เอ็ดดี้ก็ดันเปิดกระจกฉี่แล้ว มาร์คที่โกรธเลยหันไปชกเอ็ดดี้ ซึ่งก็เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบสี่นาทีพอดี แล้วทันใดนั้นรถก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่าง หลังมาร์คเบรกรถได้สำเร็จก็ได้รู้พวกเขาชนสาวคนหนึ่งเข้า แล้วจังหวะนั้นเองก็มีชายหนุ่มวิ่งเข้าไปดูสาวคนนั้นทำให้ทั้งหมดตกใจ แล้วทันทีที่หนุ่มนั่นวางสาวลงก็ชักปืนออกมายิงพวกเขาทั้งหมดเลยต้องรีบหนี เมื่อทั้งหมดขับรถหนีเจ้าหนุ่มมาได้ก็พบเอ็ดดี้ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่เพราะถูกยิงแต่ถูกกระจกหนีบจนช้างน้อยหลุดจิมมี่ที่สงสารเลยจะไปตามหาช้างน้อยให้แต่มาร์กก็ไม่เห็นด้วยเพราะกลัวจะกลับไปถูกยิงสุดท้ายจิมมี่เลยไปคนเดียวด้านจิมมี่เขาพบตำรวจมาจับตัวชายหนุ่มไปแล้วส่วนในที่เกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยฉุกเฉินสองคนกำลังทำงานอยู่เขาเลยทำทีเข้าไปสอบถามมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าจากนั้นก็ไปสอดส่องหาช้างน้อยแต่หายังไงก็หาไม่เจอจนกระทั่งได้ยินเจ้าหน้าที่คุยกันจะต้องรีบกลับโรงพยาบาลเพราะมีช้างน้อยแช่อยู่ในกระติกเขาที่รู้อย่างนั้นจึงไปขโมยกระติกทว่าเจ้าหน้าที่ก็มาเห็นจึงจะจับเขาส่งตำรวจเขาที่เห็นท่าไม่ดีเลยเข้าไปแย่งกระติกจนช้างน้อยตกและทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็เข้ามาถามหาลูกสาวชื่อเชอรี่เขาเลยใช้โอกาสนั้นหนีแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังวิ่งตามโชคดีที่สุดท้ายเขากับเพื่อนๆก็หนีได้ทันหลังเอ็ดดี้ได้ช้างน้อยคืนก็ดีใจมากส่วนมาร์กก็ยังคงกังวลเรื่องที่ตัวเองเป็นคนขับชนผู้หญิงจึงเตรียมกับเพื่อนๆว่าตัวเองไม่ได้หันไปดูเอ็ดดี้แต่มองถนนตลอดทว่าผู้หญิงก็เดินตัดหน้ารถกระทันหันเขาเลยเบรกไม่ทัน ก่อนหน้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเชอรี่ได้ขับรถของพ่อออกไป ส่วนพ่อพอเห็นว่าห้าทุ่มสี่นาทีแล้วก็พาหมาไปเดินเล่น แล้วพอมาถึงสุสานก็พบกุญแจรถของเชอรี่ตกอยู่ ทันใดนั้นเจ้าหมาก็เห่า พร้อมพาพ่อเดินจนไปเจอร่างไร้วิญญาณของแอรอน ทำให้พ่อตกใจ แต่พอตั้งสติได้ว่าเชอรี่คงทำไปเพราะป้องกันตัวก็รีบไปทำลายหลักฐาน โดยการเอาเสื้อห่อหัวรูปปั้นไปฝังหลังพ่อจัดการกับอาวุธสังหารแล้วก็นำรถไปขนร่างของแอรอน แล้วขณะที่เดินทางก็ขับสวนกับมาร์คเลยโดนปาขนมใส่ ทำให้พ่อโมโหเพราะกระจกเลอะเทอะ ด้านพ่อขณะมาจอดรถบนสะพานเพื่อจะโยนร่างของแอรอนทิ้ง ก็มีรถขับผ่านมา พ่อจึงรีบซ่อน แล้วก็โชคดีที่คนขับไม่ได้สงสัย พ่อเลยกลับมาจัดการร่างของแอรอนต่อ โดยไม่ทันได้สังเกตมีรถขับผ่านมา ดังนั้นทันทีที่พ่อโยนร่างของแอรอนลงไป จึงตกใส่รถคันนั้น พ่อที่ตกใจเลยรีบหนี ทว่าเจ้าหมาก็ดันคาบเสื้อที่เปื้อนเลือดไป พ่อจึงต้องไปไล่จับมันเมื่อพ่อไล่ตามเจ้าหมาได้สักพัก ก็เห็นรถตู้คันหนึ่งขับหนี พร้อมกับมีเสียงปืนไล่หลัง ทำให้พ่อตกใจ แต่ก็ต้องรีบจัดการเรื่องเสื้อก่อน จึงไล่ตามเจ้าหมาต่อ หลังพ่อจับตัวเจ้าหมาและได้เสื้อคืนมาแล้ว ขณะเดินกลับก็เห็นหนังสือกำลังถูกเผา พ่อที่มองแล้วไม่เห็นใครเลยนำเสื้อไปเผาซะด้วย จากนั้นก็ไปเปิดฝาท่อเพื่อจะทำลายหลักฐาน ทันใดนั้นสาวแว่นก็ขับผ่านมาเลยจอดรถทักทายจนได้รู้ พ่อก็คือสามีของสาวแว่นนั่นเองด้านพ่อเขาบอกกับสาวแว่นมีเด็กกลุ่มหนึ่งเผาหนังสือเล่น พ่อจึงพยายามช่วยดับไฟ แล้วพอพ่อทำลายหลักฐานเสร็จก็นั่งรถกลับไปกับสาวแว่น ซึ่งระหว่างทางพอสาวแว่นเห็นรถฉุกเฉิน ก็บ่นเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว เพราะเมื่อกี้หล่อนก็เพิ่งเจออุบัติเหตุ รถขับชนกวางแถวๆสะพาน พอที่ได้ยินอย่างนั้นเลยตกใจ ดังนั้นพอกลับไปถึงบ้านเลยอาสาออกไปดูกวางว่ารอดหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่มีคนโทรเข้ามา สาวแว่นจึงรีบเข้าบ้านไปรับสาย ขณะพ่อเดินกลับไปที่สุสานก็เห็นรถของเชอรี่ แล้วไม่ไกลกันนักก็มีรถฉุกเฉินจอดอยู่ ทำให้พ่อตกใจมาก ก่อนหน้านี้ ดัฟได้ไปหาบัสซี่เพื่อนซีที่ร้านค้า เธอที่เห็นอีกหนึ่งนาทีจะห้าทุ่มเลยขอให้เขาช่วยปิดร้าน แล้วพอเห็นเขาดูเครียดๆก็ถามเขาเป็นอะไร จนได้รู้เขาทำเชอรี่ท้อง ดังนั้นจึงต้องการเงินเพื่อไปเอาเด็กออก ทันใดนั้นมาร์กกับเอ็ดดี้ก็มา ตอนแรกเธอก็ขี้เกียจจะเปิดขาย แต่ดัฟก็ดันใจดีเปิดให้ เธอเลยต้องขายของให้พวกนั้น แล้วพอพวกนั้นออกไป เธอก็คุยกับดัฟต่อเรื่องจะหาเงินจากที่ไหนก่อนจะรู้เขาเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้วจึงเบิกอีกไม่ได้ และขอพ่อก็คงไม่ได้ด้วย จึงมีทางเดียวคือปล้นที่นี่ แต่เธอก็ไม่เอา เพราะกลัวจะตกงาน ดังนั้นทั้งคู่เลยทะเลาะกัน หลังดัฟคิดอยู่นานก็หยิบปืนขึ้นมาขู่บัสซี่ แต่สุดท้ายก็ไม่กล้ายิง ทำให้บัสซี่ดีใจ ทันใดนั้นเชอรี่ก็มาหาดัฟ ดัฟเลยขอตัวเข้าไปคุยกับเชอรี่ ด้านบัสซี่เธอหยิบปืนของดัฟขึ้นมาเล่นจนปืนลั่นไปโดนตู้แช่แตกทุกคนเลยตกใจโดยเฉพาะเธอเนื่องจากกลัวจะโดนไล่ออกดัฟที่เห็นอย่างนั้นเลยบอกเชอรี่ให้กลับไปก่อนแต่ด้วยที่อากาศหนาวเชอรี่เลยขอยืมแจ็คเก็ตของดัฟไปส่วนดัฟเขาบอกกับบัสซี่นี่เป็นโอกาสที่เธอจะไม่ต้องตกงานแล้วเขาก็จะมีเงินไปเอาเด็กออกคือให้เธอทำทีเป็นว่ามีโจรมาปล้นตอนแรกเธอก็ปฏิเสธแต่พอถูกกล่อมสุดท้ายก็ยอมพร้อมบอกเขาให้ยิงแขนของเธอด้วยจะได้เนียนซึ่งก็ทุลักทุเลเพราะเธอกลัวส่วนเขาก็ไม่กล้าแต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จจนได้หลังดัฟกดปุ่มฉุกเฉินและมอบโทรศัพท์ให้บัสซี่โทรแจ้งตำรวจเสร็จก็รีบหนีไปขึ้นรถแต่ก็ดันลืมกุญแจโชคดีที่เชอรี่เอามาวางไว้ให้ที่เบาะแล้วเขาจึงรีบขับหนีทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงรถตำรวจเลยรู้สึกโล่งอกที่ตัวเองหนีทันทั้งที่ตำรวจทำงานเร็วมากขณะดัฟขับรถผ่านมาที่สะพานก็เห็นรถคันนึงจอดอยู่กับหมาแม้เขาจะสงสัยแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะจะรีบไปหาเชอรี่ด้านดัฟเขาไปจอดรถอยู่ที่อีกฝั่งของถนนพร้อมตะโกนบอกเชอรี่เขาได้เงินมาแล้วและพอรู้เธอไปจอดรถอยู่ที่นั่นเพราะรถสตาร์ทไม่ติดก็หันไปหาสายพ่วงก่อนจะพบลูกโบลิ่งของตัวเองหายไปจึงงงๆแต่พอเห็นเชอรี่จะข้ามถนนมาหาก็เลยลงไปรอทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังเธอเลยก้มลงดูซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถตู้ขับมาด้วยความเร็วจึงพุ่งชนเธอเข้าอย่างจังทำให้ดัฟตกใจมากขณะดัฟเอาเงินไปให้เชอรี่และกำลังเศร้าเขาที่แค้นก็ชักปืนออกมายิงมาร์ค เอ็ดดี้ และจิมมี่ที่อยู่บนรถจึงรีบหนีส่วนตำรวจที่มาถึงที่เกิดเหตุพอดีก็เข้ามาควบคุมตัวดัฟเนื่องจากรู้แล้วเขาคือคนร้ายเพราะรูปพรรณสันฐานตรงกับที่ได้รับแจ้งนอกจากนี้ก็พบปืนที่ใช้ปล้นและเงินของกลางด้วยทว่าสิ่งที่แปลกคือมีช้างน้อยตกอยู่ดัฟเลยบอกอันนั้นเป็นของพวกคนที่ขับรถมาชนเชอรี่ด้านตำรวจเมื่อเห็นบัสซี่ลงมาจากรถฉุกเฉินที่เข้ามาช่วยชีวิตเชอรี่แต่ไม่สำเร็จก็บอกเธอให้ไปชี้ตัวผู้ต้องสงสัยแต่เธอก็ไม่ไปพร้อมรับสารภาพเธอร่วมมือกับดัฟดังนั้นพอถูกจับกุมจึงเข้าไปแสดงความเสียใจกับดัฟที่ต้องสูญเสียคนรักไปขณะตำรวจแจ้งไปยังสถานียังตามจับรถตู้ไม่ได้ทางสถานีก็บอกให้เขาแวะไปดูรถที่ขับชนกวางด้วยตอนแรกเขาก็ปฏิเสธเพราะกำลังยุ่งแต่พอรู้คนแจ้งเป็นเพื่อนของสารวัตรก็เลยต้องยอมไป ก่อนหน้านี้เวลาสี่ทุ่มห้าสิบสี่นาทีเชอรี่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนจนได้รู้เธอคั่วอยู่กับหนุ่มสองคนคือดัฟและแอรอนแต่โดยที่ไม่รู้เด็กเป็นลูกใครเลยจะให้แอรอนจ่ายค่าเอาเด็กออกทันใดนั้นแอรอนก็มาเธอเลยขอวางสายเพื่อนด้านพ่อเมื่อรู้เชอรี่จะออกไปกับแอรอนก็เตือนเนื่องจากไม่ไว้ใจหมอนั่นดังนั้นหากมันทำอะไรเธอพ่อจะไม่เอามันไว้เธอเลยบอกเธอดูแลตัวเองได้ เมื่อเชอรี่เจอแอรอนก็ถามเขาได้เงินมาไหม แต่เขาก็จะตอบต่อเมื่อมีอะไรอะไรกันแล้ว เธอเลยชวนให้เขาวิ่งไล่จับเธอจนไปถึงสุสาน แล้วพอเขาจับเธอได้ เธอก็ไปรื้อเช็คมาเก็บไว้ที่ตัวเอง ก่อนจะถามหาถุงยาง แต่เขาก็ไม่มี เนื่องจากยังไงเธอก็ท้องอยู่แล้ว ทำให้เธอเซ็ง แต่สุดท้ายก็ยอมมีอะไรอะไรด้วยขณะทั้งคู่กำลังมีอะไรอะไรกันอย่างเมามัน หัวของรูปปั้นก็หักลงมาทับแอรอน โดยที่เชอรี่ไม่รู้ และกว่าจะรู้อีกครั้งก็ในตอนที่เธอเสร็จกิจแล้ว ดังนั้นจึงตกใจมาก หลังเชอรี่ได้สติและเห็นรูปของดัฟในกระเป๋าเงิน ก็คิดอะไรได้บางอย่าง ดังนั้นจึงทำทีเป็นโทรไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าดัฟมาเห็นเธออยู่กับแอรอนจึงโกรธ จากนั้นก็รีบไปสวมใส่กางเกงคืนให้แอรอน แล้วกลับไปที่บ้านโดยไม่รู้ตัวเลยว่าได้ทำกุญแจตกไว้ ด้านพ่อเขาเห็นเชอรี่กลับมาด้วยอาการลุกลี้ลุกลน แถมมือยังเปื้อนเลือดอีก แต่เธอก็อ้าง เธอแค่ถูกหนามตำ แล้วพอรู้ตัวกุญแจรถหายก็ออกไปขอยืมจากพ่อ ตอนแรกพ่อก็จะไม่ให้ แต่สุดท้ายก็ยอม ขณะรถของเชอรี่มาดับอยู่ข้างทาง มาร์กกับเอ็ดดี้ที่ขับผ่านมาก็เข้ามาแซว ตอนแรกเธอก็ไม่สน แต่พอรู้ทั้งคู่รู้จักเธอเพราะเป็นแฟนของดัฟ ก็ถามหาดัฟจนได้รู้ตอนนี้ดัฟอยู่ที่ร้านค้า เมื่อเชอรี่มาถึงร้านค้าก็พบรถของดัฟจอดอยู่ เลยจะเข้าไปขโมยลูกโบลิ่ง แต่รถก็ดันล็อกทำให้เธอโมโหมากด้านเชอรี่ เธอทำทีเป็นตั้งใจมาหาดัฟเพื่อพูดคุยถึงเรื่องเงินค่าเอาเด็กออก จากนั้นก็กอดจูบลูบคลำเขาเพื่อค้นกุญแจ ทันใดนั้นบัสซี่ก็ทำปืนลั่น ดัฟเลยขอให้เธอกลับ เธอที่รู้กุญแจอยู่ในแจ็คเก็ตเลยขอแจ็คเก็ตมาใส่ หลังเชอรี่ได้ลูกโบลิ่งมาแล้ว รถของเธอก็ดันสตาร์ทไม่ติด เธอเลยต้องพ่วงไฟรถของดัฟมา แล้วพอรถสตาร์ทติดก็เห็นดัฟพยายามจะยิงบัสซี่ เลยโทรไปแจ้งตำรวจ จากนั้นก็กลับไปที่สุสาน โดยหวังจะไปสร้างหลักฐานว่าแอรอนถูกดัฟจัดการ ทว่าศพของแอรอนก็ดันหายไป เธอที่ตกใจจึงทำลูกโบลิ่งตกเอาไว้ตรงนั้นด้านเชอรี่ เธอพยายามจะขับรถหนี แต่รถก็ดันสตาร์ทไม่ติดอีกเหมือนเคย จึงโทรไปหาใครบางคน โดยบอกให้มารับเธอหน่อย ซึ่งคนคนนั้นก็คือแจ็ค เมื่อแจ็คกับเชอรี่ได้คุยกัน ก็ทำให้ได้รู้ เชอรี่ไม่ได้ท้อง แต่ตั้งใจหลอกเงินของดัฟและแอรอน เพื่อใช้หนีไปกับแจ็ค ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้เช็คของแอรอนมาแล้ว เหลือแค่ดัฟ แต่เรื่องมันเละเทะไปหมด จึงอยากให้แจ็คมารับเธอเดี๋ยวนี้ จากนั้นก็สงสัยเขาเมาหรือเปล่า ซึ่งยังไม่ทันได้คุยจบ ดัฟก็เรียกเธอบอกว่าได้เงินมา เธอเลยขอวางสายแจ็คเพื่อไปเอาเงิน แล้วทันทีที่เวลา ห้าทุ่มสิบสี่นาที เธอก็ก้มลงดูโทรศัพท์จนถูกรถชน ส่วนพ่อก็ทิ้งร่างของแอรอนลงไปจนกระแทกเข้ากับรถของแจ็ค สรุปนะคะก็เป็นเรื่องราววุ่นๆของเวลา ห้าทุ่มสิบสี่ นาที ที่คู่รักแจ็คกับเชอรี่โดนกรรมตามสนอง เนื่องจากวางแผนหลอกเงินคนอื่นแล้วหนี เธอจึงถูกรถชน ส่วนเขาก็ถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ และชนคนเสียชีวิต ทั้งที่จริงแล้วหมอนั่นเสียชีวิตเพราะถูกรูปปั้นตกลงมาใส่ ในขณะที่มีอะไรอะไรกับเชอรี่นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะกับหนัง eleven fourteen หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ